สิงห์เหพีเคครับแสนชัยมวยไทยยิมครับ
ครับ ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่พีเคครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
ก็มีขวานฟ้าแล้วก็มีมวยเข้ามาใหม่ครับ
ก็คือพวกพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ก็พี่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้สิบสามครับ
อืมเราสูงเท่าไหร่
<laughs> ไม่รู้ไม่ได้วัดก็น่าจะประมาณร้อยหกสิบหกครับ
ประมาณ อืมเราเป็นมวยเราน้ำหนักปล่อยมามากี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆก็สี่สิบแปดครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เดินครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับสายฟ้าเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ศึกษามา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็เข้าเดินครับเดินเหมือนกันครับ
เออแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ว่าจะดักเตะครับ
ก็คือไปตามสไตล์เราเนาะ
ตามสไตล์
ยังเปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยไหมยัง
ต่อยแล้ว
ต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยที่ช่องเจ็ดสองไฟต์แล้วก็ที่ใต้
อืมแล้วล่าสุดนี่ล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่
ที่หาดใหญ่ หาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่วันนั้นเป็นไงเวทอะไร
ก็สี่ห้าโลครับ
อ๋อแล้ววันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อยร้อยปอนด์ครับ
ร้อยปอนด์แล้วเมื่อกี้เข้าไปสอบแล้วเป็นน้ำหนักเป็นไง
ก็ผ่านครับ
ออกมาพอดีเลย
มา
ไม่มีปัญหาเนอะ
ครับ
สบายสบาย
ครับ
อืมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดที่กี่ไฟต์แล้ว
ประมาณหกสิบไฟต์ครับ
หกสิบกว่าไฟต์แล้วไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ก็ไม่ได้คุมครับก็ปล่อยแล้วก็
ปล่อยมาเลยสบายสบายเลยอืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ปล่อย คนโคราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากคนโคราชช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็ เอฟ ซี ของ พี เค ด้วยครับทำเต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณน้องชาย